นักข่าวไปคนละห้าไปแล้วกลับบ้านไปนอน
แม่งไอ้เหี้ยเปิดไว้การนักกิน
เออ
โก
แล้วก็ตกลงมา
<laughs>
งานครับส่งงาน
ครับ
ส่งงาน
เดินเดินดูความเรียบร้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วไงต่อพี่
เอ่อมาเก็บคานตัวคานเนี่ยครับส่ง
เขาเรียกคานอะไรพี่เงี้ย
เขาเรียกอะไรนะคานอะไรนะ เขาเขาเรียกคานอะไรนะไอคิวคิวเขาเรียกคานอะไรนะ คาน steel ครับ
คาน steel ทางเดินนะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วระหว่างที่เดินนี่เขาร่วงลงมาเหรอ
ใช่ครับ
มันทำไมถึงร่วงเขาไม่ได้ล็อกหรือว่าไง
เขาไม่ได้ล็อกเอ่อน็อตไว้ครับ
อ๋อคือเขาไม่ได้ล็อกน็อตคือเดินตรวจงานข้างบนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่คือพวกผมจะเดินตรวจงานข้างบนนะครับ
ครับอันนี้เขาเขาเป็นตำแหน่งอะไรครับคนตาย
อ่า เป็นหัวหน้าเซอร์เวย์ครับ
หัวหน้า survey ก็เหมือนเขาตรวจสอบความเรียบร้อยข้างบนเนี่ยนะ
อ่าใช่ครับก็คอยคอยเก็บงานส่งงานครับ
อ๋อครับ
ของบริษัทไหนอะพี่
อ่าอยู่หออ่าอะไรนะของดอนเมืองอะของเราเนาะของเราของดอนเมืองครับ
อ๋อเป็นเป็นรับเหมามาอีกทีนะ
เซอร์เวย์ดอนใช่ใช่ครับ